สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูสูตรเด่นล่างนะครับเป็นเด่นล่างสองสูตรนะครับ ก็มาดู มันจะมีตัวชนแล้วก็ถ้าสูตร งวดไหนไม่ชนก็จะประกบนะครับ มาดูสูตรแรกกันนะครับเราจะใช้ หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หน่วยล่างสามครั้ง บวกด้วยหกคงที่นะครับ มาดูครับ เริ่มกันเลยครับเลขเดินสูตรนี้เดินตั้งแต่เลข งวดที่ออก เก้าสี่หนึ่ง สามเก้าห้าล่างสี่สามนะครับ ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้ง แล้วก็หน่วยล่างสามครั้งนะครับ สี่บวก อันนี้สาม บวกกันสามครั้งก็ได้เก้านะครับสี่บวกสาม สี่บวกเก้าได้สิบ สิบสามนะครับ สามบวกหกได้เก้านะครับ เราได้ เก้าตัวที่หนึ่งครับบวกเพิ่มหนึ่งแต้มครับ เป็นศูนย์นะครับ บริวารงวดต่อมาครับออกเจ็ดเก้าล่างนะครับ งวดต่อมาครับ หลักหมื่นครับเลขห้าครับ เก้า สามครั้งได้ ยี่สิบเจ็ด ห้ากับเจ็ดบวกกันได้สิบสอง สองบวกหกได้แปดนะครับ ตัวแรกได้เลขแปด ตัวที่สองได้เลขเก้า งวดต่อมาครับ อ่าผลรางวัลงวดต่อมาออกเจ็ดแปดครับแปดเข้านะครับ งวดต่อมาครับ เก้ามาบวกแปด สามครั้งแปด สอง หก แปด สาม ยี่สิบสี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สามบวกหกคงที่ได้เลขเก้าครับ ก็ได้เก้ากับศูนย์ครับ ผลรางวัลออก เก้าศูนย์นะครับเข้าสอง สองตัวนะครับ งวดต่อมาครับ ศูนย์ มาบวกศูนย์ สามครั้งก็ศูนย์ก็ได้ศูนย์เหมือนกันเหมือนเดิมครับ แล้วก็บวกหกคงที่ก็ได้ หกกับเจ็ดนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออกเจ็ดเก้าล่างครับเลขเจ็ดก็เข้านะครับ งวดต่อมาครับ สี่ครับมาบวกเก้า สามครั้งเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดครับ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดครับ หนึ่งบวกหกคงที่ได้เลขเจ็ดนะครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มครับ ได้เลขแปดครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ออกหนึ่งเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดเข้านะครับ งวดต่อมาครับ แปดมาบวกเจ็ด สามครั้งเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด หนึ่งบวกแปดได้ เก้าครับเก้าบวกหกคงที่ได้เลขห้านะครับ ก็ได้ห้ากับหกนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออกครับออกหกศูนย์นะครับ เลขหกเข้านะครับงวด งวดล่าสุดนี้ครับ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับ บวกหกคงที่ก็ได้เลขหก บวกเพิ่มหนึ่งแต้มครับได้เลขเจ็ดนะครับ งวดนี้เด่นล่างที่หกกับเจ็ดนะครับ แล้วก็มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็จะใช้ หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ หมื่นหนึ่งครั้ง สิบบนหนึ่งครั้ง แล้วก็หน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ ใช้แค่นี้ครับ มองเห็นหรือเปล่าเอาปากกาแดงดีกว่าครับ สี่ เก้าห้านะครับ สูตรนี้เป็นเด่นสามตัวนะครับ เราก็จะได้ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สามบวกห้าเป็นแปดนะครับ เราก็ได้เลขแปดนะครับ มาเราก็ได้ แปด เก้าศูนย์นะครับ เป็นเด่นสามตัวนะครับประวันออก เจ็ดเก้าครับเก้าเข้านะครับแล้วก็ชน ชนที่เก้ากับศูนย์นะครับ <coughs> งวดต่อมาครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสามได้แปดครับ ก็ได้แปดเก้าศูนย์อีกแล้ว ประวันออกเจ็ดแปดนะครับ เข้าเลขแปดนะครับ วันนี้ก็ชนกันที่แปดกับเก้า งวดต่อมาครับ หลักหมื่นครับเก้า บวกสิบบนครับเลขสองได้สิบเอ็ด หนึ่งบวก หกได้เจ็ดนะครับ ก็จะได้ เจ็ด แปด เก้าครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออกเก้าศูนย์นะครับ ก็ชนกันที่เลขเก้านะครับ เก้าก็มานะครับ งวดต่อมาครับ หลักหมื่นครับเลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปดครับแปดบวกหนึ่งได้เก้าครับ เราก็จะได้ เก้าศูนย์ หนึ่งครับ ผลรางวัลออกเจ็ดเก้านะครับ วันนี้ไม่ชนนะครับ สูตรนี้เด่นหกกับเจ็ด ก็มาจับประกบเลยครับ เราก็จะได้ เจ็ดเก้าชุดหนึ่งนะครับ งวดต่อมาครับ หลักหมื่นครับเลขสี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ดครับได้เลขหนึ่งครับ แล้วก็ได้หนึ่งสอง สามครับวันนี้ไม่ชนนะครับ ผลรางวัลออกหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ครับจับชุด ได้ครับหนึ่งชุดครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ งวดต่อมาครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้าครับเก้าบวก หกได้สิบห้าครับ เราจะได้ ห้า หก เจ็ดนะครับ ก็ชนกันที่ห้ากับหกนะครับ ประวันออกหกศูนย์นะครับ เป็นมาตัวชนนะครับห้ากับหก งวดนี้ครับ หลักหมื่นนะครับเลขศูนย์นะครับศูนย์บวกเก้า ก็ได้เก้า เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้านะครับ เราก็จะได้ เก้าศูนย์ หนึ่งครับ งวดนี้ไม่ชนนะครับเนี่ย ไม่ชนก็จัดชุดเลยครับ หก เก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ งวดวันที่หนึ่งทับศูนย์หกทับ หกเจ็ดนะครับ นี่ครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ครับ เน้นชุดล่างครับล่างได้หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ ก็ งวดนี้ชอบที่เลขเจ็ดนะครับเจ็ดน่าจะลงล่างครับ ไม่เจ็ดก็เก้ามานะครับ จะมาเจ็ดเก้าตัวที่มาบ่อยนะครับ ปีนี้ออกหลายครั้งนะครับเจ็ดเก้า ก็ลองดูนะครับไม่ต้องเชื่อผมครับเพราะ รัฐบาลไทยนี่ไม่ค่อยแม่นนะครับหลุดมา สี่ห้า งวดแล้ว ส่วนมากถ้า ถ้าใครติดตามผมนี่ที่เพจใน Facebook นะครับเลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งครับชื่อนี้เลย ก็จะได้เลขลาวพัฒนาครับเข้ามาห้างวดแล้วครับ ไปติดตามได้นะครับ ก็สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้ถูกรางวัลทุกคนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ